สวัสดีสบายดีเนาะพ่อแม่พี่น้องมาเด้อกินข้าวเที่ยงนำกันเนาะ ของกินเฮากะมีตำบักหุ่งแล้วกะแกงกบแกงเขียดเดี๋ยวใส่ทุกคนเบิ่ง สวัสดีสบายดีเนาะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้เฮากับมานาเนาะมาเฮ็ด นี่เด้อมากินข้าวนำกัน ของกินเฮากะมี อันนี้ของอีพอแล้วเนาะเราแกงกบ แกงแบบธรรมชาติเฮาก็มีผักแล้วก็ นี่คือตำบักหุ่งตำซั่วเนาะตำแบบไทยๆเฮาแหละ เนาะ ของกินก็มีครบทุกอย่าง ตำบักหกตำบักหุ่ง นี่เนาะมาเริ่มมากินข้าวนำกัน เออ กินแล้วไม่ข้าวนะ ขยับมาอีกนึกว่าจ่อย เอาขยับมาอีก
ไม่ได้เป็น
ไปห้องห้องมันก็เตะ แต่ก็เทิน
ขยับมาอีกกล่อง เขาบ่เห็นไปหาอีบอลาย
อืม
เออ
อืม อืม
ฮะ
อีฮอดอีว่าเด้
นอกจากมันกินกินแนวกินบ่ได้คือที่ว่า
อืม ตำบักหุ่งแซ่บ แซ่บประมาณนั้น คือว่าแล้วเครื่องมันครบเนาะ
ออกมาจึง เอาดอกกูบ่
อืม
กูยังหากุ้งดิ
กินข้าวอยู่บ้านยังบ่แซ่บพออยู่งานก็เนาะพ่อ
ก้อยกุ้งบ่เนี่ย อ่ะมันสิแช่ตัวอยู่หน้าบ่ อ๋อก้อยกุ้ง
ทานเนกไปใช่ค่ะ
มันแก่นั่นครับ เสือ
ข้าวนกกินข้าวเด้อ
อืม มักอะไรจับมือแก่ มันแก่มันใหญ่เพิ่ม
ถ้าเห็นคนไทยเขากินคือไง
อืม
มันบ่หมักมันบ่แม่นหมัก หมักเนี่ยบ่พอ หมักยังจ่อย
อืม
มะละขี้นกไงอันเดียวกันบ่
มันจะอันเดียวกันฮะ
อันเดียวกันเนาะ
ง่ายคือกันนี่คนตก
บนน้าเขากินดิบโลด
อืมกูมักใครก็
เออมึงไง
กินมึงดูจ่อย
เนี่ย
อืม
มันแก่เพราะจนชุบ
จะลองมือค่ะ พิสูจน์เบิ่งเลย มะละขี้นกมันบ่
เพื่อจะในมันแก่เพราะ
อืม เนี่ยพวก
มันขมๆเลยหรอก
นี่ กินโชว์ ผมบอก
อื้อหือ เออว่าเรื่องคมเนี่ย
เจ้า
คนไทยเขาก็กินใหญ่พอกัดกบพวก
เนี่ยก็หมักกูก็หมักมันน่ะ
อืม
มันคงแมงบ่
กำ กำต้มกินได้ยัง
ว่าติดปากติดคอผม
อืม กูไม่ต้มกิน
เหมือนกันนะก็
ว่ามาจองกูพูดมันก็จริงนะเอาเงินขึ้นนะ
เป็นยัง
ไก่ตัวนั้นนะ มันมาจองปุ้น มาเนี่ยไม่เงินมันไม่ไม่ไม่
เดี๋ยวนะ
ยำถั่วฝักยาว
มันก็มันก็เข้ากันเรียกกับจำหง
อืมใส่ถั่วฝักยาวเนาะ
เนาะ
หมกถั่วยาวนะพ่อ
อืม
เสียบ่จ้ะ
อืม เนื้อมันจำแบบเมืองเลย
แค่นั้นหง
เรื่องมันอยากอย่างเงี้ย
อืม
มันนวลบน ไม่มันหงหมายมันนวล
นี่ผักจ้ะอืม ผักบกผักบุ้งก็มี
ปะบุกบุปะบุรพา
อืมใช่เลยแม่
เอาไว้เทียมอ่ะ ไป
อืมสมุดเขาก็มา
อืมทำไมเราได้ป่าบ่ปะ
อ่า
น่ะป่าเรา
ไปแล้วก็ไปคิดน้องเล่าหน่อย
เฮ้ยคิดเพื่อจะได้ป่า แล้วเป็นยังพอ
อะไร
จ้ะนะ
ที่เป็นยัง
อ้าวคือฮ่าฮ่า
มีน้ำแข็งวะ
อืมจะไป
เขาบอกขาย
สองพันก็ขาย
เขาบอกตอนบ่าย
นี่ได้
อืม
แต่
อืมน้ำแข็งอร่อยเนาะ
ตอนบ่าย
อีนี่มันไปใช่ป่ะ
ซื้อเบอร์กับบัวขาย
มันคือขานแบบมันคือขาน
อืม
เดี๋ยวได้ผมเลยตัวเงินตัวนุกไว้มันคือขาน
อืม
คนบุญมันมันแต่งกันหนา มึงก่อนคนบ้านโอ่งเลย
เก่งแต่หนาบอก
เนาะเครื่องสำอางกับเอามาถึง
ได้ผัวเฒ่าแม่นบ่
อืม
ได้ผัวเฒ่าบ่
มันก็ไม่หายบอกดำ
เนาะ
ลูกน้องกูกูอีก
คนมันบ่เฒ่า
อืมมันดำไม่ให้สับ อืม
อีกตาดำมันนะ
มันกูปลาหัวมัน อืมอ่า เฮ้ยมันก็พอมันพอมันจ่ายเลย จะจามของคนจะกู้จะปืนจะพา
เฮ้ยจะดำ
ตาบอดอืมตาบอดแขนกุดเบิด
บ่
อืม ถูกเงินเรากินเงิน นะเงินนี่เงิน
กินกินเงินบรรนาน
อืม
อืม
มาเราตายได้ตัวละล้าน
ตายแล้ว
ตายแล้ว สองปีสามปี
ถือเกล็ดระเบิดบ่
อืม ข่าวสงครามข้าง ช่วงนี้มัน รัฐบาลมันช่วยเหลือ เงินนั่นน่ะมันนาน จำที่ว่ามาเฮ็ดเรือนนี่บ่มันชื่อดินนี่เฮ็ด
เพิ่นเลี้ยงป่านะบ่
ใช้น้องมันอยู่นี่
มันคือเห็นข้างหลัง
ดินกำลังกำนอนเจ้ามึงอีก
บ่
ดินมันก็มีแต่เฮ็ดบ่เฮ็ดหัวน่ะเบิ่นเฮือนมันบ่เท่านั้นแหละ
อืม เพื่อนระเบิดนะ
อืมเฮือนมันแล้วนะคนละพาน มาคือมันก็เคน เคนคนเมืองภูมิ
อืม
มันชื่อที่ว่าห้าแสนคือห้าหมื่นหกหมื่นอ่ะ
อืมอืม
มาเด้อจำหุง
จำชั่ว
จำชั่ว เลี้ยงงัวเลย จักจักหยัง ลูกเคยบ่ลูกเคยเจ้าได้นายบ่ได้มาสอน
เป็นลูกเคยตะไว้บ่
เมื่อใดมึงสิคัดชั้นให้ไว้โลดมึงคัดไว้โลด
โมง ไปโรงเรียนหกโมง
เฮ้ยมึงยกไปยั่วมือใดมึงจะให้ มือใดมันสิ วิชามันนั่นน่ะ
มันเนี่ยมันเอะมันเอะอยู่เบิดมือก็ได้
ไงดูตะบนอนพุ่น ขัดไว้
มันหายหมามัน
มันไปอัน
มาอีแม่นี่
อืม
มันห้อง <laughs> หายตั้งแต่เช้าเช้าอ่ะ อยู่ในบ้านบ่มีเสียงไว้มีเสียงวันผู้เดียวเขาจันจนปวดหัว
ก็ยังเนาะจ้ะ
อืม
โอ้โอ้
ตื่นเช้ามาเนี่ยเช้าจันจะมาเกลือด้วยหมากันนั่น
อืม
เอิ้นมื้อเอิ้นเถอะจัน
ขอหน้าตรงนั้นเรืองเลย ขอหยอดก่อน เรืองก็ให้เรืองหรอก จักอีกนะไม่ติง
จักเนาะ
แกงนี่กูยาเลยได้บ่เบิดแหละตำหู ตอนนี้ จะตำหู
มันแซ่บ เอิ้นมาเถอะแถวนึกนะ อึกนึกนะ
มาเด้อกินตำปุ่นน้ำเขา มันยากมันเอิ้นมาแต่ยากก็ติงเราบ่มา
แซ่บคือยังแนวจ้ะ
หามันไม่หมกอาหาร อามาเจอมือ
อ๋อเพิ่น
มันไปพุ่น
เพิ่นเอาน้ำให้งัวกินเนาะ
เนี่ยอยู่แล้วคืนเนี่ย ตรงเมียอยู่ก็เรา
แล้วบ่นอนบ่บ่
ลักเดียวอยู่ในเดินนี่มั่วน่ะจนกำ
<laughs> แล้วผูกไว้บ่
หน้ากูก็เราก็นอนได้เปนี่ เปแล้วได้
มือเตะกูบ่
ก็มึงว่ามาให้กูได้นอน จะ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 มามาเกิดพ่อแล้ว
อืม
มันก็แล้ว น้ำมันกินข้าวที่เช้า มันกินนมเลยติงมันปลานมได้อีก
บ่
มันไปมันมันดูเจาะเจาะเจาะ
เจ้าซื้อมา
บ่แล้วไปกินนมแม่มัน
อืม มาอยู่ในเฮือนเฮาบ่ได้ซื้อนมให้มันกินจ้ะ
จิว่ามันยังอ้วนอยู่
อืม
บ้า
มันแบบบ่สูงนะ
ก็จะเอามาเขาของแข็งคิ้วอ่ะนะ เอาหน้าเหรอ มาเอาแต่ก่อนยังสองอ ฮะ
ฮะ
ทั้งสองออ่ะ
อ้าวอียุ้ยหั่นเด้
กี่ตัววะ
สามตัว
ตัวหนึ่งของอะไรนะ
ของเจ้าจันสอง
มากันมึงไป